กระผมนายพงศภัค หนันคำจร นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนสารคามพิทยาคม ผู้เข้าประกวดการอ่านบทร้อยกรองทำนองเสนาะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายและอาชีวศึกษาครับ บทอ่านหมายเลข 2 ร่ายสี่สุภาพ จากเรื่องลิลิตพระลอ เสียงโนรีสาลิกา สัตวาฝูงดุเหว่า แขกเต้าเคล้าคลิงโคลง นกเอี้ยงโองคู่เคียง เสียงแสงแซวโพระโดก โคกม้าไม้นางนวล กระสาสวนกระสัน กางเขนผันแผ่แผ่น แอ่นอกจอกจิบกด ขุนยูงชดขนฟ้อน กระยอนหางฟะฟาย นางยูงรายรอบเฝ้า สายทองเคล้าคู่เคียง ระมังเมียงไม้คู่ เกลื่อนกลนอยู่คะคลำ บ่รู้กี่ส่ำกี่สาน เห็นตระการสรนุก จะริวจะราวสุขจรจรัญ บ่รู้กี่พันปูปลา ขอบคุณครับ